Welcome to fastenglishoonline.com สวัสดีครับ กับผมดรบุญชัยโกศลนากุลนะครับ วันนี้ยินดีจะมาแนะนำเกี่ยวกับ online courses ของ Fast English นะครับคำถามก็คือทำไมเราควรที่มาเรียนกับ Fast English นะครับ เหตุผลสั้นๆ 3-4 ประการนะครับ ประการที่ 1 ก็คือ Fast English ที่นี่จะให้แผนที่ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจภาพรวมภาษาอังกฤษได้ หลายหลายครั้งที่เราเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ป .1 ถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเขาเรียก deductive approach ก็คือครูสอนไปเรื่อยๆนะครับได้แต่หวังว่าเมื่ออ่านมากเรียนมากจะเข้าใจภาษาอังกฤษ ซึ่งบุญชัยไม่เชื่อว่าวิธีนี้ถูกเลยแม้แต่นิดหนึ่งนะครับ ครูผู้สอนจำเป็นต้องให้ภาพรวมทั้งหมดของภาษาอังกฤษ เช่นในป่าเขาลำนาวไพรเนี่ยมีภูเขากี่ลูกลำธารนะฮะทะเลสาบนะฮะต้นไม้หรือสัตว์ป่าต่างๆ เป็นต้น จะได้เราสามารถเดินฝ่าดงพงพีเนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายของเราได้โดยปลอดภัยนะครับ ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยอาจารย์จะไฮไลท์อย่างชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่าภาพรวมภาษาอังกฤษเนี่ยที่เรียกว่า structure เนี่ยเป็นยังไงนะครับท่านผู้ฟังครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีโครงสร้าง เราจะพูดและจะเขียนในสไตล์ที่ต้องการไม่ได้นะครับ ประเด็นก็คืออาจารย์จะไฮไลท์เห็นโครงสร้างภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ เช่น part of speech นะครับ สันธานต้องเชื่อมประโยค บุพบท เชื่อมคำ คำคือนามหรือ verb ing นะครับ verb to be แล้วอยู่หลัง adjective มันอยู่หลัง verb to be หรืออยู่หน้านาม ขยายนาม adverb ขยาย verb ขยาย adjective ขยาย adverb นะครับ การที่จะมารวมประโยคเข้าด้วยกันเนี่ยให้เป็นรูปประโยคที่สละสลวย หรือโครงสร้างแบบที่ verb ing หรือ verb ช่อง3 participial construction เนี่ยทำยังไงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือประโยค if clause ต่างๆเนี่ยมันมีหลักๆเนี่ยกี่ if clause ใช่ไหมครับ และที่สำคัญที่สุดคือแต่ละคำประเด็นเกี่ยวเรื่อง structure นะครับ แต่ละคำภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะลิงก์กันด้วยหลัก grammar ที่สำคัญมากๆนะครับ ตัว structure เนี่ยจะทำให้เราซึ่งเรียน grammar มาในระดับหนึ่งแล้วนะฮะหลายสิบปีแล้วเนี่ยจะได้ใช้ grammar เป็นนาที อย่างที่ได้ยินสิ่งที่ negative มากๆนะครับ เรียน grammar ไปเถิด พูดและเขียนไม่ได้นะครับ สิ่งนี้มันไม่จริงนะครับ ถ้ามีครูที่เก่งๆเนี่ยสอนวิธีการ apply grammar เนี่ยเพื่อในการลิงก์แต่ละคำเข้าไปด้วยกัน Course structure เราจึงให้ภาพรวมซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย จะทำให้ grammar ของท่านที่เรียนมาเนี่ยเป็นระบบมากยิ่งขึ้น กระชับและแหลมคมนะครับ และที่สำคัญคือเราจะเห็นภาพรวมของภาษาอังกฤษเลยว่าในหนึ่งประโยคเนี่ยเวลาจะเขียนเนี่ยคำไหนมันต้องลิงก์กับคำไหนนะครับ เช่นคำว่าประธานเนี่ย subject เรามักจะเนื้อแค่นามก็พอถูกไหมครับ This restaurant เนี่ย provide very delicious dishes นะฮะร้านเนี่ยนะขายอาหารที่อร่อยอร่อยมาก this restaurant และเนื้อประธานก็คือนามอย่างเดียวไม่จริง อาจจะเป็น verb ing ก็ได้ เช่น running is a good exercise running เป็นประธาน หรือจะขึ้นด้วย to infinitive ก็ได้ to steal is wrong การขโมยเป็นสิ่งที่ผิด to steal ก็เป็น subject เหมือนกันนะฮะ หรือเป็น that บวกประโยคก็ได้นะฮะ that he is selfish does not surprise me การที่เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยไม่ได้ทำให้ผมประหลาดใจ verb คือ does not surprise ประธานคือ that he is selfish นะฮะนี่คือยกตัวอย่างนะครับ มันจะลงลึกเลย ลึกแบบที่ง่ายมากเลยนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษมันมีแค่นี้ประเด็นก็คืออะไรครับ คนสอนต้องบรรลุภาษาอังกฤษทั้งหมดก่อน จึงจะไฮไลท์ประเด็นหลักๆได้นะครับ จึงจะชี้ว่าไหนสำคัญไม่สำคัญ อันไหนจำเป็นต้องรู้อย่างไรนั่นก็คือที่มาของ course structure ของ Fast English นะครับ สรุปก็คือ course structure เนี่ยจะทำให้การบ้านที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยเป็นระบบมากยิ่งขึ้น และนำไปประยุกต์ได้โดยฉับพลัน และเราก็จะรู้ว่าภาษาเขาเป็นภาษาที่มีกฎเกณฑ์ มีระเบียบ มีแบบแผนที่ชัดเจนนะครับแผนที่ภาษาอังกฤษของ Fast English คืออะไรครับนะเราจะต้องอะไรครับเดินไปในแผนที่อันนี้ถูกไหมครับ ภาษาอังกฤษก็เหมือนกับอะไรครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยต้องมีอะไรครับมะลิมะลิก็คือศัพท์นั่นเองนะครับเราจะมีศัพท์ 5,000 คำเนี่ยซึ่งเนี่ยคุณจะศึกษาอีกไม่ได้อย่างแน่นอน เป็นศัพท์ที่อาจารย์เก็บสะสมไว้ตอนที่อยู่เมืองนอกมา10กว่าปีนะครับ ตอนที่กลับมาอีกนะฮะตอนที่อยู่เมืองไทย จนรู้ว่าศัพท์อะไรบ้างเนี่ยที่มันจำเป็นจะต้องรู้ คือลักษณะส่วนตัวนะครับอาจารย์เบื่อว่าเรียนไปเรื่อยๆ จดศัพท์ไปเรื่อยๆติดศัพท์ก็เปิดดิก ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ คนสอนจะต้องชัดๆเลยนะบอกมาเลยว่ามีอะไรบ้าง จัดหมวดหมู่ให้หน่อยได้ไหมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าใช้อย่างไรนะที่ Fast English นะครับอาจารย์จะสรุปย่อให้เรียบร้อยแล้ว ว่ามีศัพท์ 5,000 คำที่ใช้ในด้านวิชาการนะครับหรือในการทำงานอาชีพต่างๆนะครับที่สำคัญคือเป็น 5,000 คำที่ช่วยให้เรานะครับฟังรู้เรื่องนะฮะอย่าลืมนะครับคุณจะฟังรู้เรื่องคุณต้องรู้ศัพท์นะฮะทำให้อะไรครับเขียนได้พูดได้ คนจะเขียนหรือจะพูดแสดงความเห็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกก็ต้องมีศัพท์ใช่ไหมครับเนี่ยศัพท์พวกนี้แหละมันสำคัญมากๆเลย แล้วคุณจะเห็นวิธีเขาเรียกว่า associative นะฮะ strategy ก็คือเอาศัพท์เนี่ยมารวมกัน สิ่งที่เหมือนกันใกล้เคียงกันมารวมกัน สิ่งที่เหมือนกันตรงข้ามกับสิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมีอะไรบ้าง อาจารย์จะ grouping ให้เรียบร้อยแล้ว มันจะเป็น clustering นะครับ ซึ่งเนี่ยอาจารย์มาใช้ตลอดเวลาพูดฟังอ่านเขียน ฉะนั้นถ้าใครจำศัพท์พวกนี้ได้เนี่ยดู Netflix ง่ายมากเลยนะฮะอ่านนิตยสารฝรั่ง อ่านหนังสือพิมพ์ฝรั่ง The New York Times ก็เข้าใจโดยฉับพลันนะครับ หรือเวลาจะเขียน memo เขียนอีเมล เขียน report เนี่ยคุณก็จะนะครับสามารถถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่ต้องการพูดและเขียนออกมาได้อย่างชัดเจน สิ่งนี้กล้ารับประกันนะครับที่ Fast English นะครับไม่ใช่เรียนไปเรื่อยๆ สอนไปเรื่อยๆ โอ้ absolutely not อาจารย์จะเอาชัดๆเลยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เราไม่มีเวลามากนักในการลองผิดลองถูกนะครับ ในการที่จะนะครับตั้งใจอย่างเดียวมันไม่ได้ เราจะต้องสามารถเห็นอย่างชัดเจนว่าเรากำลังเดินแห่งหนตำบลใดนะครับ เส้นทางที่จะเดินเนี่ยมันคดเคี้ยวหรือมันเรียบเนี่ยง่าย ถ้าเรียบง่ายเราต้องเร็วเลยใช่ไหมครับ อันไหนยากก็ต้องไฮไลท์ซะหน่อยนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรครับ อาจารย์จะเน้นเกี่ยวกับอะไรครับ skill ที่สองแบบ แบบหนึ่งเขาเรียกว่า passive skills อีกอันหนึงก็คือ proactive skill passive skill ก็คืออะไรครับ การที่เราไปอ่านพวกอะไรครับ text หนังสือพิมพ์ หรือสิ่งตีพิมพ์ต่างๆ เราแค่อ่านอย่างเดียว เราไม่ต้องมีปฏิกิริยาตอบโต้ถูกไหมครับเขาเรียก passive skill นะฮะ passive skill นอกจากการอ่านเนี่ยก็จะมีการฟัง reading กับ listening เนี่ยเป็นสิ่งที่นะครับนักเรียนที่ Fast English นะครับได้คะแนนสูงสุด <laughs> ในข้อสอบ TOEFL นะครับเต็ม 30 เนี่ยโม้ได้เลยนะครับ บางคนได้ 29 หรือ 30 ก็มีนะฮะหรือ 26 27 เป็นของธรรมดามาก แต่อีก 2 skill ที่ค่อนข้างยากก็คือ writing skill กับอะไรครับ speaking skill นะครับเพราะนะหมายความว่าเราต้องมีไอเดียกลุ่มหนึ่งก่อน แล้วก็อะไรครับสามารถ conceptualize ไอเดียนั้นเนี่ยให้เป็นภาษาพูดและเขียนโดยฉับพลัน โดยไม่ต้องเขาเรียก make any effort ประเด็นก็คือนะครับยกตัวอย่างการพูดเนี่ยถ้าคุณต้องคิดไปพูดไปคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับคุณจะต้องอะไรครับเขาเรียก fluently เลยนะฮะจะต้องอะไรครับ fluent ก็คือคล่องนะฮะแล้วก็ชัดเจนโดยฉับพลัน สิ่งนี้เราจะสอนวิธีการเมื่อคุณเข้าใจ structure ของ Fast English แล้วก็นะคุณก็คำต่างๆเนี่ยเหมือนมะลิมาเรียงกัน แต่มะลิมันจะติดกันได้ต้องมีอะไรครับเชือกกล้วยถูกไหมครับฉะนั้น grammar ต่างๆที่คุณเรียนมาแล้วที่อาจารย์จะไฮไลท์เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนดังเชือกกล้วย ในการที่จะสานดอกมะลิเข้าไปด้วยกัน แต่พวงมาลัยที่จะสวยงามต้องมีอะไรครับจำปาจำปี ต้องมีกุหลาบนะฮะต้องมีดอกไม้งดงามเนี่ยช่วยประดับด้วยนั่นเขาเรียกว่า collocations หรือนะครับรวมทั้งสำนวนภาษาถูกไหมครับ ยกตัวอย่าง collocation คืออะไรท่านผู้ฟังทราบไหมครับ collocation คือหัวใจของการแต่งประโยคดีๆนั่นเองนะครับว่านะครับนามตัวนี้เช่นคำว่า progress ความเจริญก้าวหน้านะครับมันต้องนำหน้าด้วย verb อะไร to make progress in มันเป็นเซตของมันนะครับไม่มีตัวอื่นนะฮะใช้ make นี่ยกตัวอย่างนะครับ to make progress in หรือ to have progress in มันมาเป็นเซตเขาเรียกคำ as a set ฉะนั้นถ้าคนไทยเนี่ยรู้ collocations ก็คือ verb ตัวนี้ต้องตามด้วยนามตัวนี้ หรือนามตัวนี้เช่นคำว่า progress เนี่ยจะต้องนำด้วย verb อะไรบ้างก็คือ to make อันเดียวเท่านั้นเนี่ยหรือ to have ถ้าคุณรู้ 900 ตัวก็พอมาแล้วนะครับศัพท์ 5,000 คำ collocation 900 ตัวล้านเปอร์เซ็นต์บวกกับความเข้าใจเรื่อง structure นะครับ คุณก็สามารถพูดและเขียนได้ มันเป็น proactive skills สิ่งนี้เป็นอาจารย์เขาเรียกว่าการสอนที่ปราบเซียน น้อยคนนักที่เป็นครูภาษาอังกฤษจะสอนให้นักเรียนเขียนและพูดได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือบางทีเขาบอกระบบผู้อินเตอร์เนี่ยพอพูดได้ใช่ แต่นักเรียนของ Fast English ที่สามารถเข้าใจ structure collocations vocabulary อย่างถ่องแท้เนี่ยจะสามารถพูดทุกสิ่งอย่าง เขียนทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในความรู้สึกลึกๆเนี่ยออกมาได้นั่นแหละครับ จึงเป็นระดับโลก จนอาจารย์ได้ทุน 17 ทุน Fulbright Ford Foundation นะและ Institute for the Study of World Politics นะโตไกแบงก์ Bangkok Bank นะครับหรือ L'Institut des Études Françaises d'Avignon ในฝรั่งเศส 17 ทุน to name just a few มันเยอะมากเลย นั่นหมายความว่าคนสอนต้องมี qualification พอ ท่านผู้ฟังครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเราเรียนภาษาอังกฤษมาตรีโทแล้วมานั่งสอนไม่ได้ คุณจะต้องอะไรครับ จุ่มตัวเองในบรรยากาศที่ใช้ภาษาอังกฤษจริง ๆ ซึ่งอาจารย์อยู่เมืองนอกเป็น10 10 ปีนะครับ แล้วก็เคยสอนที่ University of Virginia 4 ปีซ้อนนะครับ ที่ University of Virginia สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และนโยบายต่างประเทศอเมริกัน คนไทยสามารถสอนฝรั่งได้ 5-6 พันคนนะครับ และก็ได้ Excellent Teaching Award ได้รางวัลที่ 1 ของอาจารย์ผู้สอนเยี่ยมยอดนะครับ นั่นก็คือประวัติย่อๆเลยนะครับ นอกเหนือจากอาชีพการงานก็คือเคยเป็นเจ้าที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับ แล้วก็ไปบรรยายที่วปอ กองทัพบกกองทัพอากาศหน่วยงานต่างเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ออกมาทำภาคเอกชนก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นผู้บริหารของธนาคารกรุงเทพมหาชนจำกัดนะครับ แล้วก็ก่อนออกล่าสุดก็เป็นนะครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขาสุรวงศ์นะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นสาขายักษ์ใหญ่นะของธนาคารกรุงเทพสาขานครหลวงทั้งหมดนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงไหนครับ คือมีความรู้ความเข้าใจทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยเขาเรียก once and for all คือถ้ารู้ภาษาอังกฤษอาจารย์จริงๆเนี่ยจะประสบความเจริญก้าวหน้าเขาเรียก excel ทั้งในหน้าที่การงานภาครัฐภาคเอกชน หรือสอบชิงทุนไปต่างประเทศนะครับ นักเรียนเราได้ทุนเยอะแยะเลย Fulbright Ford Foundation เยอะแยะเลยเหมือนอาจารย์หมดเลยนะครับ เหตุผลก็คืออะไรครับ เพราะพวกเขาแตกฉานภาษาอังกฤษที่อาจารย์ให้สรุป 3-4 คำการสอนของอาจารย์เนี่ยจะเป็นการสอนที่ครับชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เป็นองค์ประกอบภาพองค์รวมของความรู้นะครับ และที่สำคัญก็คือมีเทคนิคต่างๆเขาเรียกกิมมิคนะครับที่ช่วยในการจำและที่สำคัญก็คืออะไรครับ สอนด้วย heart and soul ของความเป็นครูนะครับ คุณจะลิ้มรสกับการเรียนภาษาอังกฤษที่สนุกสนานนะฮะแล้วง่ายดายมาก ๆ ต้องบอกก่อนนะครับ และคุณก็จะรู้ว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดไว้นะครับจำเป็นต้องมีครูที่เก่งที่ชัด และมีหัวใจวิญญาณของความเป็นครูเนี่ยมาถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ ท่านผู้ฟังครับ บางคนจะเก่งภาษาอังกฤษ แต่ไม่จำเป็นต้องถ่ายทอดได้ บางคนถ่ายทอดได้แต่จะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษอย่างถ่องแท้ อาจารย์คิดว่าอาจารย์มีคุณสมบัติพิเศษและคือเก่งภาษาอังกฤษในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับ ก็คือมีหัวใจและวิญญาณของความเป็นครู เพราะอาจารย์เชื่อว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเมื่อเราเก่ง เราจะใช้มันเปลี่ยนภพ เปลี่ยนชาติเปลี่ยนตระกูลนะครับทำให้เราหาเงินหาทองได้คล่องขึ้น มีโอกาสไปต่างประเทศ ชิงทุนต่างๆได้โปรโมชั่นอย่างรวดเร็ว หัวหน้าไว้ใจเรามั่นใจเรานะครับ และที่สำคัญคือจะได้มีเงินมีทอง ไปเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่เฒ่าต่อไปในอนาคต นี่คือ philosophy ของ Fast English รู้อะไรต้องรู้ให้จริง แต่รู้ให้จริงต้องรู้หลัก ฉะนั้นโรงเรียนนี้จะเน้นเรื่องหลักเป็นหลักนะครับเมื่อหลักแม่นเขาเรียก a strong English foundation เมื่อนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับสะสมองค์ความรู้ภาษาอังกฤษได้อย่างลุ่มลึกนะฮะและก็ เขาเรียกกว้างแล้วก็ลึก 2 แบบนะกว้างก็คือ horizontal นะครับลึกก็คือ vertical นะฮะและทุกคนที่เรียน Fast English เนี่ยจะรู้ลึกๆเลยว่า philosophy ของการเรียนเนี่ยคืออะไร จะมีเทคนิคอะไร จึงเรียนอย่างมีประสิทธิผลสูงสุด เชิญมานี้ครับที่ Fast English Don't have any second thought รับรอง 100%นะครับ คุณจะประทับใจมาก ๆ นะครับ จะชวนเพื่อนฝูงญาติมิตรเนี่ยแห่กันมาลงเลยครับ fastenglishonline.com วันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Introduction Bye.